ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายกับมีดสเตอร์วีก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนที่สามร้อยสิบเจ็ดนายของฉันขอให้ฉันทำสิ่งสุดท้ายให้เขาลี่ดีเอยืนอยู่ข้างโต๊ะน้ำชามองไปที่ท้ายรถม้าซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตรและฝ่ามือสีแดงของเธอบนโต๊ะน้ำชา มีถ้วยชาเปล่าที่สะอาดซึ่งมีใบชาสองสามใบกระจายอยู่ก่อนจะเติมน้ำปรากฏว่านับประสาอะไรกับการลงจากรถม้าคันนี้เธอไม่แม้แต่จะรินชาใหม่ให้ลูด้วยซ้ำหัวใจของลี่ดีเอเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่เขาต้องบังคับตัวเองให้สงบและฝืนยิ้มให้กับลูเชงเจ้านายของข้าเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้วันนี้หลี่เตี๋ยได้พัฒนาความรู้ของเขาจริงๆลูเชงยิ้มเช่นกันจากนั้นยื่นมือออกมาดีดนิ้ว และขวดแก้วสูงสี่เซนติเมตรก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาขวดบรรจุของเหลวสีเขียวเข้มครึ่งขวดซึ่งดูเหมือนขวดน้ำมันหอมระเหยที่ใช้แล้ววันนี้ฉันได้รับความรู้ด้วยลูเชงมองไปที่ Wind Oil Essence ในมือของเขาและถอนหายใจอย่างต่ำฉันไม่ได้คาดหวังว่าในศิลปะการต่อสู้สามร้อยปีจะมียาพิษระดับเก้าและมันคือยาพิษซึ่งสามารถฆ่านักรบศักดิ์สิทธิ์ได้เมื่อเห็นสิ่งของในมือของลูเชงลี่ดีเอก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป และใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากเธอคว้ากระเป๋าบางอย่างบนร่างกายโดยไม่รู้ตัวในไม่ช้าเธอก็ผ่อนคลายและใบหน้าของเธอก็กลับมาสงบเธอคุกเข่าลงต่อหน้าหลู่เซิงอย่างเชื่อฟังและพูดว่า ได้โปรดฆ่าฉันเถอะครับลูเชงถือขวดแก้วสีเขียวเข้มอย่างสบายสบายยืดร่างกายของเขาและเอนหลังเล็กน้อยออร่าที่อธิบายไม่ได้แผ่ออกมาจากตัวเขาครอบคลุมทั้งรถม้านั่ง ลูเชงพูดเบาๆลี่ดีเอซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นลุกขึ้นอย่างเชื่อฟังและนั่งลงข้างโต๊ะน้ำชาฉันรู้ว่าเจ้านายของคุณต้องการถามอะไรแต่ฉันไม่รู้มากนักรู้แค่ว่า คนในพิพิธภัณฑ์ศิลปะการต่อสู้จี้เต่าขอให้คุณทำสิ่งนี้ใช่ไหมลูเชงหยิบคำพูดของเธอขึ้นมาและพูดอย่างสบายสบายลี่ดีเอเงยหน้าขึ้นทันทีมองไปที่ลูเชงด้วยความตกใจเจ้านายของคุณรู้เมื่อไหร่ลี่ดีเอ ลังเลแต่ก็ยังถามคำถามนี้ลูเชงวางมือข้างหนึ่งบนที่เท้าแขนของที่นั่งเคาะนิ้วของเขาบนที่เท้าแขนเรียบและพูดอย่างสบายสบาย เมื่อประมาณครึ่งเดือนก่อนมันไม่สำคัญฉันแค่อยากคุยกับคุณตอนนี้ อัญญประกาศคู่ใบหน้าของลี่ดีเอซับซ้อนและมีความรู้สึกในใจที่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรต้องขอบคุณความจริงที่ว่าพวกเขาวางแผนอย่างเงียบๆมานานกลายเป็นว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การคาดเดาและการควบคุมของลูเชงแล้ว และประสบการณ์เดิมที่เหมือนความฝันในขณะนี้ ลูเชงมีอยู่เหมือนผีในใจของลี่ดีเอบอกฉันได้ไหมว่าพวกเขาสัญญากับคุณว่ามีประโยชน์อะไรบ้างลูเชงอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่พูดเรื่องไร้สาระเช่น ฉันมักจะปฏิบัติต่อคุณอย่างดี คุณจะผอมหรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ แต่อยู่ที่ความรู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติ เขารู้สึกเพียงว่าในฐานะดาวรุ่งที่สดใสและเจิดจรัสที่สุดในเขตการทหารตะวันออก คงไม่ใช่เรื่องเกินจริง หากจะบอกว่ากองทัพมีความหวังระดับเก้าในอนาคต การฆ่าคนอย่างตัวคุณเอง คุณสามารถรู้ได้ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร หากคุณใช้ส้นเท้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เลี่ยนซู ผู้หญิงคนนั้นจ่ายราคาเท่าไหร่เพื่อให้ลี่ดีเอยอมเสี่ยงครั้งใหญ่เพื่อทำสิ่งนี้ เอาล่ะ เรามาดูน้ำหนักที่ฉันมีในใจของเหลียนสู้ตอนนี้กันดีกว่าลี่ดีเอลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดตัวเลข ตัวเลขนี้ทำให้ลู เชงขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่พอใจเล็กน้อย ของนี้น่าจะแพง ลูเชงหยิบ เฟงเกียวจริง ขึ้นมาในมือแล้วถามลี่ดีเอพยักหน้า หนึ่งหยดมีราคาหลายร้อยล้านนี่คืออย่างน้อยสิบห้าหยด เสียเงินจริงๆ เมื่อลูเชงได้ยินราคาเฉพาะของ The Death of the Saint เขาก็รู้สึกสบายใจอีกครั้งในทันที มีอย่างหนึ่งที่จะพูดได้ก็คือบุคคลที่ไร้เทียมทาน เช่น เขาย่อมคุ้มค่ากับราคา ในเวลานี้หลี่เตี๋ยพูดเสียงเบา อันที่จริงสิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนเงินที่พวกเขาจ่าย แต่สิ่งที่ฉันเสียได้ซึ่งน้อยมากจริงๆ ฉันไม่สนใจแล้ว ดวงตาของลูเชงแข็งและเขาไม่ได้พูดเขาจำสิ่งที่หลี่ตี้บอกเขาว่าพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว นอกจากนั้นเธอไม่มีญาติหรือเพื่อนคนเดียวในโลก ใช่อย่างที่ลี่ดีเอพูดเธอมีอะไรให้เสียน้อยมาก สิ่งที่เธอจะเสียได้มากที่สุดก็คือชีวิตนี้ เมื่อเห็นโอกาสที่เหมาะสมฉันก็ทำโดยไม่ลังเล ฉันรู้ว่าไม่มีการให้อภัยสำหรับบาปของฉัน หลังจากเงียบไปนานจู่ๆลี่ดีเอก็คุกเข่าลงต่อหน้าลูเชงอีกครั้งและพูดด้วยเสียงต่ำว่าได้โปรดฆ่าฉันเถอะนายท่านฉันขอร้องนายท่าน ลี่ดีเอกดหน้าผากของเธอแน่นกับพื้นรถม้า อย่าส่งฉันกลับไปที่เขตทหาร ลูเชงมองลงไปที่ลี่ดีเอซึ่งหมอบลงกับพื้นด้วยความสงสารบนใบหน้าของเขา ฉันไม่ฆ่าเธอและฉันจะไม่ส่งเธอกลับเขตทหาร แต่คุณต้องทำสิ่งหนึ่งให้ฉันเพื่อชดเชยความผิดพลาดที่คุณทำลี่ดีเอเงยหน้าขึ้นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความไม่เชื่อลูเชงเข้าใกล้แก้มของเธออย่างใจเย็นและพูดเบาๆการแสดงออกบนใบหน้าของลี่ดีเอ เริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากและในที่สุดก็สงบลงพยักหน้าอย่างหนักแน่นใช่ แอวเสียงนกหวีดดังขึ้นและรถไฟความเร็วสูงสีขาวราวหิมะก็แล่นเข้าสู่สถานีอย่างช้าๆรวมถึงหัวหน้ากระเป๋าเงิน แอร์โฮสเตสแปดคนที่มีร่างกายและรูปร่างหน้าตาดียืนอยู่ที่ทางออกของรถไฟอีกครั้งและเรียงกันเป็นสองแถวชายหนุ่มหน้าตาดีในชุดเครื่องแบบทหารก้าวออกจากรถไฟและทันใดนั้นก็มีเสียงที่ไพเราะและไพเราะเข้าหูของเขา หัวหน้าไปช้าๆชายหนุ่มรูปงามมีรอยยิ้มบนใบหน้าและดูเหมือนจะอารมณ์ดีเขาโบกมือให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสาวสวยจากนั้นพูดกับผู้หญิงในชุดเครื่องแบบทหารที่ตามมาข้างหลังเขาสองสามคำรับกล่องอาวุธสีเงินจากมือของอีกฝ่ายแล้วเดินออกจากสถานีมีคนจากกรมทหารของมณฑลตงหนิงมารอรับเขาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสาวสวยกลุ่มหนึ่งเฝ้าดู Prince Charming ที่สมบูรณ์แบบอย่างไม่เต็มใจและแต่ละคนก็ดูเศร้าหมองเล็กน้อยกระเป๋าเงินที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อยมองไปที่กลุ่มคนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาแต่เมื่อเขาเห็นหลังของลูเชิงไลเขาก็รู้สึกระเบิดอารมณ์ในใจ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอได้เห็นหัวหน้าหนุ่มหล่อคนนี้แม้ว่าเธอจะพูดติดตลกเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเหล่านั้นแต่เธอก็มีความคิดบางอย่างอยู่ในใจเธอแอบเตรียมอุปกรณ์ครบเซตอย่างลับๆแต่น่าเสียดายที่เธอไม่ได้ใช้มันมันเป็นเหตุผลที่คนหนุ่มสาวควรชอบพี่สาวใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่พนักงานเก็บเงินพึมพำหันไปรอบๆและทันใดนั้นก็เห็นร่างหนึ่งยืนอยู่บนขอบแท่นโดยไม่ขยับเขยื้อนเป็นเจ้าหน้าที่หญิงที่มากับหัวหน้าหนุ่ม แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงลูกน้องของหัวหน้าก็ตามในสายตาของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินตัวน้อยเหล่านี้พวกเขายังเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ตามคำกล่าวที่ว่า ข้าราชการระดับสามที่อยู่หน้าประตูสำนักนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าองครักษ์อาจเป็นหัวหน้าในอนาคตพนักงานเก็บเงินรู้สึกสดชื่นเดินขึ้นอย่างรวดเร็วยิ้มอย่างสุภาพและให้เกียรติที่สุด แล้วถามว่าหัวหน้ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมลี่ดีเอซึ่งยืนอยู่บนขอบชานชาลาเงียบไปครู่หนึ่งและถามว่ารถไฟขบวนต่อไปจะผ่านไปเมื่อใดผ่าน พนักงานเก็บเงินรู้สึกประหลาดใจกับคำถามของอีกฝ่ายแต่ก็ยังเหลือบมองนาฬิกาในมือและตอบว่า อีกประมาณห้านาทีต่อมามีรถไฟ เค สามห้าเก้าแปด ที่จะผ่านสถานีไปเหอแต่จะไม่หยุดลี่ดีเอพยักหน้าหันหน้าไปทางอื่นและหยุดพูด เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายหมดความสนใจที่จะพูดแล้วพ่อค้ากระเป๋าเงินก็เดินจากไปอย่างสุขุม ไม่นานหลังจากที่เธอจากไปเธอเห็นชายวัยกลางคนในชุดดำปรากฏตัวขึ้นจากที่ใดและเดินไปหาลี่ดีเออย่างรวดเร็วไอ้บ้าทำไมเด็กคนนั้นถึงยังอยู่ได้ล่ะชายวัยกลางคนเดินไปด้านหน้าของลี่ดีเอ และถามด้วยใบหน้าที่น่าเกลียดลี่ดีเอพูดด้วยเสียงต่ำ ฉันไม่พบโอกาสที่เหมาะสมในการเคลื่อนไหวห้าร้อยสามสิบชายวัยกลางคนขมวดคิ้ว แล้วคุณมายืนทำอะไรที่นี่ตอนนี้ทำไมคุณไม่ติดตามเขาตลอดเวลาเจ้านายของฉันขอให้ฉันทำสิ่งหนึ่งเพื่อเขาลี่ดีเอเงยหน้าขึ้นและตอบด้วยปากของเธอแต่สายตาของเธอมองข้ามชายวัยกลางคนไปทางด้านหลังเขา ชายวัยกลางคนมองกลับไปแต่ไม่เห็นอะไรเลยมีเพียงรถไฟความเร็วสูงกำลังแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็วเรื่องอะไรเหรอลืมมันไปซะมันไม่สำคัญ ชายวัยกลางคนพูดอย่างเย็นชาอย่าโทษฉันที่ไม่เตือนคุณความอดทนของคนคนนั้นไม่ค่อยดีนักและมีเวลาเหลือให้คุณอีกไม่มากถ้าทำไม่ได้ก็คืนของให้เร็วที่สุด แล้วเราจะดำเนินการขั้นต่อไปมาชายวัยกลางคนกำลังพูดแต่ทันใดนั้นก็ถูกขัดจังหวะด้วยคำพูดกระทันหันของลี่ดีเอในเวลานี้เสียงคำรามของรถไฟที่ผ่านสถานีมาจากด้านหลังชายวัยกลางคนไม่ได้ยินเสียงของลี่ดีเออย่างชัดเจน ดังนั้นเขาจึงโน้มตัวเข้าไปใกล้และขมวดคิ้วพูดว่าคุณพูดอะไรดวงตาของลี่ดีเอสะท้อนเงาของรถไฟความเร็วสูงสีขาวราวกับหิมะที่กำลังใกล้เข้ามาและขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ในที่สุดสายตาของเขาก็กลับมาจับจ้องที่ชายวัยกลางคนเธอพูดกับชายวัยกลางคนอย่างใจเย็นว่าฉันบอกว่ามาตายด้วยกันเถอะหลังจากพูดจบหลี่เตี๋ยก็กอดชายวัยกลางคนอย่างรุนแรงและเตะอย่างแรง ทันทีที่รถไฟความเร็วสูงแล่นผ่านไป ทั้งสองก็กระโดดลงไปในรางพร้อมกับหวด และถูกกองหิมะจมอยู่ใต้น้ำอย่างรวดเร็ว หัวหน้าพนักงานเก็บเงินซึ่งยืนดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองอย่างเงียบๆยืนอยู่ห่างออกไปกว่าสิบเมตรเห็นทั้งหมดนี้ดวงตาของบุคคลนั้นเบิกกว้างและคนทั้งร่างก็ยืนงุนงงอยู่หลายวินาทีจากนั้นเขาก็รู้สึกตัวสะดุดและวิ่งไปที่รถไฟพร้อมกับเสียงตื่นตระหนกในปากของเขานอนบนราง นอนบนรางมีคนฆ่าตัวตายด้วยการนอนบนรางลูเชงนั่งอยู่ในรถธุรกิจสีดำที่ยืดออกเอนหลังพิงเบาะหนังมองไปด้านข้างที่ทิวทัศน์นอกหน้าต่างด้วยสีหน้าสงบนิ่งตอนที่สามร้อยสิบแปดแฟนตาซีพลังจิตจะควบคุมเซี่ยปิงนันที่กำลังกินอาหารนายพลผู้รับผิดชอบเขตการทหารของมณฑลตงหนิงในเครื่องแบบทหารนั่งอยู่ตรงข้ามเขาเขาอายุเกินครึ่งร้อยมียศนายพลตรีและเป็นปรมาจารย์ ในเวลานี้ท่าทางของเขาตรงและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคารพ แน่นอนว่าเขารู้ที่มาของคนที่เขามารับในทริปนี้คราวนี้เขตทหารตะวันออกจะรั้งอันดับหนึ่งในกลุ่มดาราทั่วไป รูปเคารพทางทหารของภูมิภาคทหารตะวันออกที่จอมพลแห่งภาคตะวันออกสั่งเป็นการส่วนตัวความแรงของซุปเปอร์ท็อปเทอร์อายุยังน้อย หลังปีใหม่จะยี่สิบเท่านั้น เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หัวหน้าฝ่ายบริหารกอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านทั้งร่างกายและจิตใจ หลานชายของเขาอายุมากกว่ายี่สิบปีด้วยวัยที่อ่อนกว่าหลานชายของเขาเขามาถึงส่วนสูงที่แม้แต่เขาเองก็แทบจะมองขึ้นไปไม่ถึง มันเป็นไปไม่ได้เลยไม่แปลกใจเลยที่เขตนี้เป็นที่รู้จักในนามเขตลี่หยางตะวันออก ในเขตทหารความประพฤติอันหาที่เปรียบมิได้นั้นเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ที่แผดเผาบนท้องฟ้าในตอนเที่ยงส่องแสงระยิบระยับและที่สำคัญคือ คนนี้มาจากเมืองไปเหอมณฑลตงหนิงถ้าเขากลับมาเยี่ยมญาติคราวนี้ถ้าเขาสามารถดูแลมันได้ดี ผู้รับผิดชอบบอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นเมื่อเขาคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะใช้โอกาสนี้โอบกอดต้นขานานาหลู่เซิงไม่ได้ใส่ใจกับอารมณ์ของคนที่ตรงกันข้ามเขามักจะคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ตอนนี้ลี่ดีเอควรจะเสร็จสิ้นสิ่งที่ฉันบอกเธอลูเชงไม่ได้กังวลว่าลี่ดีเอจะหลบหนีหรืออะไรนอกจากบุคลิกของลี่ดีเอภายนอกที่นุ่มนวลและแข็งแกร่งภายในแล้วยังมี ลูเชงได้ปลูกเมล็ดพันธุ์ไว้ในใจของลี่ดีเอเมล็ดพันธุ์จิตวิญญาณ อาจกล่าวได้ว่าเป็นข้อเสนอแนะทางจิตวิทยาหรือการสะกดจิตพลังจิตน่าสนใจจริงๆลูเชงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจหลังจากเข้าสู่สถานะความว่างเปล่าระดับที่สามและได้พัฒนาพลังสมองของเขาอย่างมากหลู่เซิงก็ดูข้อมูลในคลังทรัพยากรอัคคีภัยในเวลาว่าง ฉันได้เรียนรู้เทคนิคมากมายที่ยุ่งเหยิงแปลกประหลาดนึกไม่ถึงน่าสนใจและนำไปใช้ได้จริงสำหรับการใช้พลังจิตในอีกหนึ่งหมื่นปีข้างหน้าของศิลปะการต่อสู้ ปรมาจารย์พลังจิตจะสามารถพึ่งพาการฝึกกังฟูเพื่อให้กำเนิดพวกเขา ในด้านพลังจิตวิญญาณหลายคนได้เล่นตลกกับพวกเขาแล้ว จากนั้นลูเชงก็ตระหนักว่าสมบัติชิ้นใหญ่ที่เขามองข้ามไปก่อนหน้านี้คืออะไร พลังจิตระดับแปด ฉันสามารถใช้ทักษะได้หลายอย่าง ถ้าฉันพัฒนาพลังจิตได้ดีความแข็งแกร่งโดยรวมของฉันจะดีขึ้นมาก ลูเชงเติบโตจากนักเรียนศิลปะการต่อสู้ระดับมัธยมปลายธรรมดาที่มีค่าเลือด ศูนย์จุดแปด ไปสู่ลิยังซึ่งตอนนี้ส่องแสงทางทิศตะวันออก ใช้เวลาเพียงปีกว่าในกลางปีเขาเป็นเหมือนต้นอ่อนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาสั้น ไม้ยมกมันก็เลยขั้นตอนที่ต้นกล้าอื่นๆต้องใช้เวลาหลายสิบปีหรือหลายร้อยปีและเติบโตเป็นต้นไม้สูงตระหง่าน ในกรณีนี้การทำให้กระดูกสันหลังแข็งแรงและมั่นคงก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว มีพลังงานและเวลาไม่มากพอที่จะเติบโตกิ่งก้านและใบที่หนาแน่นเพียงพอลูเชงต้องการเวลาปรับตัวภาพมายาแห่งจิตวิญญาณจะควบคุมทั้งสองนี้เป็นเคล็ดลับพลังจิตสองอย่างที่หลู่เซิงใช้ในตอนนี้ อันที่จริงมันไม่ใช่ทักษะเล็กๆน้อยๆแต่เป็นมรดกของปรมาจารย์จิตวิญญาณชั้นยอดที่พบหลังจากการอนุญาตระดับที่เจ็ดเพียงแต่ว่าพวกเขาไม่ได้รวมอยู่ใน Tinder Project ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงถูกจำแนกโดยลู เชงในคอลัมน์ของ Small Skill เดิมตามชื่อคือใช้พลังจิตหลอกประสาทสัมผัสทั้งห้าของอีกฝ่ายแล้วสร้างโลกที่คุณต้องการให้อีกฝ่ายเห็นได้ยินได้กลิ่นและรับรู้ เหมือนความฝันและความจริงของความฝันนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของพลังจิตของปรมาจารย์จิตวิญญาณความสามารถในการควบคุมพลังจิตและระดับการฟื้นฟูรายละเอียดต่างๆเป็นต้นด้วยพลังจิตระดับแปดของลูเชง มันไม่ง่ายเกินไปที่จะสร้างรถม้าขนาดเล็ก นอกจากนี้ลูเชงไม่ได้สร้างขึ้นชั่วคราวตั้งแต่วินาทีที่เขาเดินเข้าไปในรถม้ากับลี่ดีเอ ความฝันที่เขาถักทอเป็นพิเศษเพื่อลี่ดีเอได้เผยออกมาอย่างเงียบๆลูเชงใช้มันเป็นครั้งแรกและผลลัพธ์ก็ดีอย่างน่าประหลาดใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ความฝันพังทลายมันน่าตกใจและน่าตกใจจริงๆ และในฐานะผู้สร้างความฝันลูเชงเต็มไปด้วยความรู้สึกถึงความสำเร็จส่วนจะควบคุม วิธีการคือผ่อนคลายมากขึ้นเล็กน้อยคำแนะนำทางจิตวิทยาการสะกดจิตอย่างมีสติ ถ้าคุณเป็นคนหยาบก็แค่ใช้พลังจิตของตัวเองปราบปรามเอาชนะแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้ามและบังคับควบคุมทุกอย่างเกี่ยวกับฝ่ายตรงข้ามแน่นอน ผลที่ตามมาจะแย่กว่านั้นคนที่ถูกชักใยจะทรุดลงอย่างน้อยที่สุด เขาจะกลายเป็นคนบ้าและที่เลวร้ายที่สุดเขาจะเป็นสมองตายอันที่จริงเมล็ดพันธุ์แห่งพลังทางจิตวิญญาณที่หลู่เซิงปลูกไว้ในใจของหลี่เตี๋ยนั้นง่ายมากนั่นคือการไถ่บาป ทำสิ่งสุดท้ายเพื่อเขาซึ่งเพียงพอที่จะล้างบาปของเธอด้วยความรู้สึกผิดความสำนึกผิดความกลัวและอารมณ์อื่นๆสิ่งเดียวที่ลี่ดีเอทำได้ก็คือการเสียสละชีวิตของเธอเองไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ความผิดพลาดก็คือความผิดพลาดเนื่องจากคุณทำผิดพลาดคุณจะต้องจ่ายราคาสำหรับความผิดพลาดของคุณโดยธรรมชาติ นี่คือหลักการที่สอดคล้องกันของลูเชงไม่ว่าจะเป็นดงเชิงยี่หรือลี่ดีเอก็เหมือนกันเมื่อมองดูทิวทัศน์ฤดูหนาวอันหนาวเหน็บที่ผ่านไปนอกหน้าต่าง จู่ๆหลู่เซิงก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในบุคลิกภาพและความคิดของเขา หัวใจของฉันดูเหมือนจะแข็งกระด้างมาก ถ้าสิ่งนี้สามารถปกป้องผู้คนรอบตัวฉันจากการถูกทำร้ายได้ดีกว่านี้ หลู่เซิงคิดในใจว่า งั้นก็ทำให้มันยากขึ้นสิคือทันใดนั้นหน้าต่างบานเล็กที่นำไปสู่ห้องโดยสารของคนขับที่ด้านหน้าของรถม้าก็เปิดออก และเจ้าหน้าที่หนุ่มที่มีโทรศัพท์มือถือก็โน้มตัวครึ่งตัวเข้ามากระซิบข้างหูแม่ทัพใหญ่ของเขตทหารตงหนิงซึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามกับหลู่เซิง จู่ๆสีหน้าของคนหลังก็เปลี่ยนไปและเขาก็รายงานหลู่เซิงฮุยด้วยท่าทีที่ค่อนข้างน่าเกลียด จั่วหลู่องครักษ์หลี่เตี๋ยที่คุณร่วมอยู่ด้วย เพิ่งฆ่าตัวตายด้วยการนอนบนรางด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจบนใบหน้าของลูเชงเขารีบถามนายพลใหญ่แห่งเขตทหารตงหนิงอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงจบหัวข้อด้วยสีหน้าเศร้าหมองเล็กน้อย ในความเป็นจริงไม่มีสิ่งรบกวนในใจของฉันซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในเวลานี้จู่ๆหลู่เซิงก็สัมผัสได้ถึงสัญญาณเตือนเพียงเล็กน้อยจากเซลล์อมตะทั้งหกที่อยู่ตรงกลางคิ้วของเขาเช่นเดียวกับครั้งสุดท้ายที่ดง ควิงเก้ตกอยู่ในอันตรายในกาตาคอมหลังจากจำนวนเซลล์อมตะเพิ่มขึ้นเป็นหกลางบอกเหตุนี้ก็ชัดเจนขึ้นมากลูเชงรู้แล้วว่าคำเตือนนั้นเกี่ยวกับตัวเขาและครอบครัวของเขาและยังคงอ่อนแอมาก รุนแรงน้อยกว่าครั้งที่แล้วมากดูเหมือนว่าหลังจากที่ลี่ดีเอวางยาพิษล้มเหลวเลี่ยนซูยังมีวิธีอื่นรอฉันอยู่ ลูเชงมีใบหน้าที่สงบจากนั้นเอื้อมมือไปลูบคิ้วเบาๆและถามแม่ทัพใหญ่ของเขตทหาร ดงนิ่งอีกนานไหมกว่าจะถึงบ้านฉันพลตรีถามเกี่ยวกับรถแท็กซี่และได้รับคำตอบอย่างรวดเร็ว ครึ่งชั่วโมงลูเชงพยักหน้าหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดหมายเลขของดงควิงเก้เชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วและเสียงที่สงบของดงควิงเก้ก็ดังขึ้นสวัสดีชิงเซี่ยฉันเอง ลูเชงมองออกไปนอกหน้าต่างทิวทัศน์ที่สะท้อนบนกระจกรถแล่นผ่านไปด้วยความเร็วสูงและถูกดึงเข้าไปในดวงตาของเขาเป็นเส้นสีเทาเย็นชาช่วยฉันหน่อย เลี่ยนซูใช่ไหมในเมื่อเจ้าอยากเล่นข้าจะเล่นกับเจ้าให้ถึงที่สุดขอให้ทำครั้งเดียวและทั้งหมดเขตวอชิงตันตระกูลหลูรถสีดำมากกว่าหนึ่งโหลจอดเรียงรายอย่างเป็นระเบียบบนถนนรถแล่นหน้าวิลล่าตระกูลหลู รถยืดคันแรกที่มีธงขนาดเล็กและหมายเลขทะเบียนดงดีศูนย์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 หนึ่งนั้นสะดุดตาเป็นพิเศษตระกูลหลูกลายเป็นจุดสนใจของคนจำนวนมากในชุมชนอีกครั้ง ใครก็ตามที่เคยประสบกับเหตุการณ์สุดท้ายที่เหอเติงหลงบีบแตรเก้าครั้งจะรู้ว่า นี่คือผู้ว่าการจังหวัดตงหนิงและเขากำลังมาเยี่ยมตระกูลหลูอีกครั้ง นั่งนั่งนั่งเซี่ยปิงนันซึ่งยังคงสวมชุดเสื้อคลุมแบบจีนยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้านของ แอล ยู และทักทายลูดาไหและเจิ้งยูเฟนนั่งลงด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเราต่างก็เป็นเพื่อนเก่า ทำไมคุณยังถูกควบคุมอยู่อย่างนี้นายกเทศมนตรีเมืองไปเหอเซียวอยู่เหอหัวหน้าสมาคมศิลปะการต่อสู้เมืองไปเหอ โดยพื้นฐานแล้วบุคคลสำคัญทั้งหมดในเมืองไปเหอมีอยู่ เมื่อเทียบกับครั้งสุดท้ายที่ลูเชงขึ้นไปบนมังกรทั่วประเทศมันมีชีวิตชีวามากขึ้น โอ้ผู้ว่าเซียทำไมคุณมาที่นี่ด้วยตัวเองอีกแล้ว คู่ของลูดาไห่และเจิ้งยูเฟ่นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและสนุกสนาน และพวกเขาก็ไม่ลงรอยกันเล็กน้อยลูดาไห่ตบหน้าผากของเขาและรีบเร่งลูคิงเง่ที่ยืนอยู่ข้างๆ เซียวเฮรีบไปชงชาให้แขก ทำไม ลูคิงเง่ตอบสนองและวิ่งหนีไปเซี่ยปิงนานนั่งลงบนโซฟาและพูดด้วยรอยยิ้ม วันนี้บุคคลระดับสูงจากเขตทหารมาถึงเมืองไปเหอ และฉันก็รีบไปรับเขาฉันคิดว่าฉันไม่ได้มาเยี่ยมเป็นเวลานาน ดังนั้นเลยแวะเข้ามาดูฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่วันนี้หลู่เซิงจะกลับบ้านด้วย ฉันเซี่ยปิงนานมีอาหารอร่อยและวันนี้ฉันสามารถกินอาหารที่ปรุงโดยเมอร์ ลูได้อีกครั้งครั้งสุดท้ายที่ฉันเป็นแขกมันทำให้ฉันนึกถึงตอนนี้ ใบหน้าของเจิ้งยูเฟ่นเต็มไปด้วยความสดใสทั้งเขินอายและดีใจ และกล่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเซี่ยกินอาหารรสเลิศจากภูเขาและทะเลมากเกินไปในวันธรรมดา และนานๆครั้งฉันรู้สึกสดชื่นเมื่อได้กินอาหารง่ายๆของครอบครัวเราฉันจะมีทักษะใดๆถ้าเธอไม่ชอบก็มาทุกวันฉันจะทำให้เธอทุกวัน เซี่ยปิงนันพูดด้วยรอยยิ้ม มาดามลู่เป็นคนสุภาพเรียบร้อย มันไม่ง่ายเลยที่จะยกระดับแชมป์ระดับประเทศในศิลปะการต่อสู้มังกรและเป็นนักศิลปะการต่อสู้อายุน้อยอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นอันตรายคนกลุ่มหนึ่งนั่งบนโซฟาและคุยกันเซี่ยปิงซึ่งเป็นผู้ว่าการจังหวัดทางตอนใต้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้เช่นกันพูดคุยกับลูดาไห่และเจิ้งยูเฟ่น พวกเขาไม่ได้ออกอากาศเลยบรรยากาศในห้องนั่งเล่นค่อนข้างร่าเริงและกลมกลืนกันส่วนใหญ่ลูเชงลูกชายยูนิคอร์นของตระกูลลูนั้นยอดเยี่ยมมากเซี่ยปิงนานให้ความสนใจเป็นพิเศษกับมัน และแม้กระทั่งไปที่บ้านของลูเพื่อรับประทานอาหารที่จุดตรวจซึ่งเขากำลังจะได้รับบุคคลสำคัญจากกองทัพ